เฮ้ยพี่พี่เหมือนเขาจะออกมาแล้วนะ ทำชุดแดงเลยพี่พี่ ท่านมาชุดแดงเลยนะพี่พี่ เหมือนท่านสูบอะไรสักอย่างด้วยนะ แล้วก็ถืออาวุธออกมาด้วยนะจะฟันผมหรือเปล่าวะเขาเนี่ย ครบครันเลยนะครับดู ทั้งขวานทั้งมีด แล้วก็สูบการสูบ อะไรของเขาไม่รู้พี่พี่ดู เหมือนคล้ายๆกับ พี่รู้จักอ่า ไบรท์ไหมไบรท์ไบรท์พี่พี่ คล้ายๆไบรท์เลยนะสวัสดีครับสวัสดีลุงป้านาอาและพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับพี่พี่นะวันนี้มาอยู่กับผมนะครับเสือป่า Channel ผมพี่พี่และวันนี้เนี่ยผมจะขึ้นไปยังเมืองลับแลนะพี่พี่นะ ขึ้นไปคุยกับ เขานะครับว่าให้เปลี่ยนเส้นทางประตูทางเข้าใหม่ดีกว่านะพี่พี่เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพวกโจรเนี่ยเหมือนมันจะรู้ประตูทางเข้านะครับกลัวว่าพวกท่านที่อยู่ในเมืองลับแลเนี่ยออกมาแล้วจะ เจอกับพวกโจรแล้วโดนทำร้ายเอาได้นะครับพี่ๆนะวันนี้ผมจะ จุดเทียนนะครับพี่ๆขอเขาเข้าไป คุยกับเขานะพี่ๆนะโอเคก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะพี่ๆนะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดินทางกันดีกว่านะครับไป โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปในเมืองลับแลนะพี่ๆนะเอ้ยอาจจะไม่ได้เข้าไปนะผมเนี่ยจะเข้าไป คุยกับเขาหน้าประตูทางเข้านะครับแล้วก็มีเทียนเล่มใหญ่มาหนึ่งเล่มนะ เพื่อที่จะจุด บอกเขานะครับพี่ๆนะให้เขาออกมาคุยกับผมนะ พี่เสียงอะไรไม่รู้นะ ดังมาจากฝั่งนู้นนะ มาปุ๊บก็ได้ยินเสียงเลยนะครับพี่ๆไม่รู้เสียงอะไรกันแน่นะ แต่ไม่ใช่ทางที่เราจะไปกันนะพี่ๆนะ ตรงนั้นก็จะมีองค์พระนะครับสององค์นะอยู่ตรงนั้นนะ ผมไม่ได้ไปฝั่งนู้นนะพี่ๆนะ ผมจะเข้าไปยังฝั่งนี้ ผมจะจุดเทียนด้วยครับหนึ่งเล่มนะ ถ้าถึง ศาลาพี่ๆที่เขา ที่โจรป่าทุบเมื่อวานนะพี่ๆนะไม่รู้ว่ามันทุบ อยู่ตรงไหนนะพี่ๆมันทุบคือพังเละไปหมดเลยนะเมื่อวานนะเดี๋ยวผมพาไปดูร่องรอยการทุบของพวกโจรป่านะไป ก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะพี่ๆผมเดินนะผมก็ต้อง ระวังด้วยนะกลัวโจรป่านะมันจะกลับมานะ ไม่รู้ว่า มันซ่อนอยู่ซ่อนตัวอยู่แถวนี้หรือเปล่านะพี่ๆนะ อุ้ยเจ๊เห็ด โอ้เห็ดเมานี่ ยุงเยอะมากๆเลยนะพี่ๆนะ อุ้ยเจอแล้วพี่ๆผมเจอแล้วนะ ศาลาที่โจรเนี่ยมันทุบนะพี่ๆนะ นี่นะ พังเละเทะเลยนะ ร่องรอยฝีมือของ โจรนะครับ ที่มันมาดัก นี่นะพี่ๆเละหมดเลยนะครับ ผมเนี่ยได้ดูในคลิปของโน้ตแล้วนะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันสวยมากๆเลยพี่ๆแบบ โน้ตทำให้ดีเลยนะครับพี่ๆเรียบเลยเหมือนคล้าย ๆแบบ อ่าอะไร หิ้งพระนะพี่ๆนะ เออคล้ายๆแบบนั้นนะแล้วทีนี้นะพวก อ่าเมื่อวานเนี่ยผมมาเจอเต็มๆตาเลยนะครับ ไอ้เจ้านั่นน่ะมันทุบพังเละไปหมดเลย ก็คนที่ทำเนี่ยน่าจะเสียความรู้สึกเลยนะ อุตส่าห์ทำให้เขาดีๆเลยนะครับพี่ๆไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เผื่อเพื่อนผมมานะ ผมจะได้มาช่วยเพื่อนผมทำนะ เราจะทำด้านบนเลยนะพี่ๆแต่ว่า ต้องคุยกับท่านกันว่าท่านจะย้ายทางเข้าเมืองหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเราเดิน ไปต่อดีกว่า ยุงเยอะมากๆโอ้โห ตอนนี้เนี่ยคือแทบอยู่เฉยไม่ได้เลย เพราะว่ายุงเนี่ยจ้องจะกัดอย่างเดียวนะพี่ๆนะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะ ไปพี่ๆ โอเคครับพี่ๆก่อนจะถึงทางเข้าเมืองนะ ผมจะจุดเทียนเลยแล้วกันนะครับ จุดตรงนี้เลยพี่ๆแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนนะ โอ้โหยุงเยอะมากๆโอ้ โอเคพี่ๆผมก็จุดเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้เลยนะ ผมเอาไปด้วยดีกว่านะพี่ๆเอาไปวางหน้าทางเข้าดีกว่านะ เพราะตอนนี้ ผมเอาไว้กันยุงดีกว่านะครับ ไปแต่เราเดินทางกันดีกว่านะ ตอนนี้เทียนเนี่ยผมก็จุดไว้แล้วนะพี่ๆนะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมรีบเดินทางขึ้นไปดีกว่านะครับ โอ้ หาดูเห็ดด้วยนะพี่ๆนะ แล้วก็ต้องระระวังหน้าระวังหลังไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าเกรงว่าไอ้โจรป่าเนี่ยมันจะกลับมานะ โอเคพี่ๆใกล้จะถึงทางเข้าแล้วนะ ผมจะเอาเทียนไปวางก่อนนะพี่ๆนะ ตอนนี้คือยุงเยอะมากๆ ท่าน ท่านออกมาให้ผมเจอตัวหน่อยได้ไหม พี่ๆครับ ตอนนี้คือผมจุดเทียนปักไว้ตรงนั้นแล้วนะ คือรออย่างเดียวครับ ตอนนี้ นั่งรอจนกว่า ชาวเมืองลับแลจะออกมานะพี่ๆนะ เฮ้ยพี่ๆเหมือนเขาจะออกมาแล้วนะ ทำชุดแดงเลยพี่ๆท่านมาชุดแดงเลยนะพี่ๆเหมือนท่านสูบอะไรสักอย่างด้วยนะ แล้วก็ถืออาวุธออกมาด้วยนะ จะฟันผมหรือเปล่าวะ พี่ๆเขาถืออาวุธออกมาด้วยนะ พี่ ขนลุกเลย ดูดิเขาถืออาวุธออกมาด้วยนะ ผมจุดเทียนปุ๊บเนี่ยคือ มาดูใกล้ๆกันดีกว่านะพี่ๆนะ นี่ก็ป้าแหละ ฮะ นี่ก็ป้าแหละ พี่ดู ดูการแต่งตัวเขาดิ เหมือนคนโบราณสุดๆเลยนะ แล้วอาวุธเขาเนี่ย ครบครันเลยนะครับดู ทั้งขวานทั้งมีด แล้วก็สูบการสูบ อะไรของเขาไม่รู้พี่ๆดู เหมือนคล้ายๆกับ พี่รู้จักอ่า ไบรท์ไหมไบรท์ไบรท์พี่พี่ คล้ายๆไบรท์เลยนะ นึกนึกเจ้ามันนั่นแหละ ฮะ
กูโยมีเอ๊ะ
อ๋อพี่พี่ เขาบอกว่าผมเรียกเขาออกมา นี่ไง อันนั้นไงพี่พี่ที่ผมไปจุดเทียนไว้เนี่ย เหมือนเขารู้สึกได้นะแล้วก็ออกมานะ เดี๋ยวผมจะพูดคุยกับเขานะพี่พี่ ดูอาวุธเขานะ เริ่มยาวเลย นึกจะลงชิบลา
อืม
เนี่ย ย้ายประตูทางเข้าได้ไหมเปลี่ยนทางเข้าออกใหม่อ่ะ
เสีย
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 อ้าวพี่พี่เขาว่าเขาย้ายทางเข้าออก ไม่ได้นะ
มันก็ก็ยังก็我的是不了那个
พี่เขาได้ยินข่าวจากคนที่ ออกมาเมื่อวานนะว่ามีพวกโจรป่านะอันนี้เขาออกมาเองเลยนะครับถืออาวุธออกมาด้วย หรือว่าเขาเป็นนักรบในเมืองลับแลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ดูดูอาวุธเขา โหทั้งขวานทั้งมีดเลยนะพี่ๆนะ
이게 덤피파 이가 뭐라네
เขาบอกว่าคนที่มาทุบ ศาลพระภูมิอะไรนั่นนะ
是嘞，嗯，
นลีลองอยู่ได้ยังแล้วช่วงละ ลงไปดูกับผมไหม
嗯，
น่าจะอยู่ด้านล่างอ่ะ พี่เขาจะตามผมลงไปดูนะ เมนัปนายลองภายในไทยนางสิแล้ว
他我得了包的。
เขาบอกว่าถ้าเทียนดับอาจจะเข้าไปในเมืองไม่ได้นะ ผมก็บอกว่าจะไปดีไหมเขาบอกไม่ไป จะไปหรือไม่ไปก็ไม่รู้นะไปเปล่าเลีย
嗯
เลีย
嗯
เล่ พี่เขาตอบตกลงนะว่าจะไปนะ
嗯，
ไป เดี๋ยวผมพาลงไปดู ศาลนะครับที่พวกโจรเนี่ยมันทุบพังนะ น่าจะอยู่ด้านล่างแหละพี่พี่ อันนี้น่าจะเป็นนักรบในเมืองลับแลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่พี่นะ ดูการแต่งตัวแล้วก็ การแต่งตัวแล้วก็การสูบไบรท์แล้วก็ขวานใน ตรงที่เหน็บเอวไว้นะน่าจะเป็นอาวุธ ของเขานะพี่ๆนะ นี่เลยนะเขาเดินตามผมมานะครับอยู่ด้านหลังเลยพี่ๆ ครั้งแรกนะที่ผมเห็นนักรบ จากเมืองบางบทหรือว่าเมืองลับแลนั่นเองนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมพาจะไป ผมจะพาไปดูร่องรอยก่อนนะพี่ๆนะ ร่องรอยของ
ท้องแล้ว
ศาลพระภูมินะพี่ๆที่ ไอโจรป่าเนี่ยมันทุบพังนะพี่ๆนะ เย่ตามมา เขากำลังตามผมมานะพี่ อุ๊ย เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ตามมาตามมา ผมพาลงไปดูด้านล่างนู่นเลยนะพี่พี่ ที่มัน ไอโจรป่านะมันทุบพังนะครับ เมื่อวานน่าจะไม่ใช่นักรบนะคนเมื่อวานน่าจะเป็นชาวบ้าน ธรรมดานะครับแต่คนนี้น่าจะเป็น พวกนักรบในเมืองลับแลนั่นแหละผมดู จากการแต่งตัวของเขานะ แต่ผมพาไปดู ตรงนั้นก่อนนะ อยู่ไหนวะ นี่ก็อยู่วะ ตามมาเลยตามผมมา นี่พี่พี่ มันเข้ามาดูร่องรอยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เขาลองสืบหาเอาดูนะ ว่า จะไปตามสืบได้ที่ไหนนะเดือนนะอะทองเทยนะตรงนั้นแหละ ตรงนี้แหละที่มันตีพังอะ ดูใบที่เขาถือนะพี่พี่ เขาสูบออกมาอย่างเท่เลยนะเมื่อกี้นะ ผมไม่เคยเจอเลยนะไบรท์อะไรไม่รู้นะ เป็นรูปทรงแปลกๆ
ชิลก็แล้วกับลี่ยังอุกเลย
เอาโอ้ทงหยดแล้วเลย เหยียดแล้วเด้อ น้องเคยจังวะ เขาบอกว่าเขาจะตามหารอยเองนะพี่ๆนะเนี่ย เขาจะตามหาด้วยตัวเองนะครับ เราจะตามไปดูนะ ผมจะตาม เขาไปดู อ่ะท้องแล้วคุณลงทงหยดแล้วจะเดินเหมือนกันอ่ะ พี่ เขาไปแล้วไปเองเลยนะพี่ๆนะ ผมแค่บอกว่าแถวนี้เนี่ยเมื่อวานเลยนะที่มันขึ้นไปแถวๆเนี้ย ตามไปดูพี่ เผื่อเขาเจอที่ศพไอ้ที่หลบซ่อนของ พวกโจรป่านะ แล้วลิลงยังวะ ผมจะตามเขาไปดูนะ
你คุยไม่อุคุเลย
ฮะ
你คุยไม่ได้อุคุเลย
เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมา ดักซุ่มดูนะ เนาะไอ้ลิทังก็พอรู้นะนะนะ ลิทังอยู่ปะ เดี๋ยวเขาจะมาดักซุ่มดูนะพี่ๆนะเขาบอก โอ้ ไปแล้วพี่ๆ ไปแล้วจะตามไปดูนะ ว่าเขาจะเจอตัวพวกโจรไหม โอ้ โอ้
ลองน้องมือไว้อ่ะ
ฮะ
ลองน้องมือไว้
ลองละเมอ
อืมติดตัวเลย
เขาบอกว่าเหมือน รอยเท้าเนี่ยจะหายไปจากตรงนี้นะพี่ๆนะนี่ แถวๆนี้เลยนะ ต้นไม้ใหญ่มาก เหมือนเขาจะไม่เจอตัวแล้วนะพี่ๆนะ ในไทยลองอ่ะในไทยเลยอ่ะ
ถอยเลย
ในภาษามาไปบอกว่า ผมบอกว่ารีบกลับไหมแต่ทางปิดเอานะ เดี๋ยวกลับไม่ได้นะครับ โหพี่ๆไม่น่าเชื่อนะว่าผมเนี่ยจะมาเจอ นักรบ นักรบที่แท้จริงเลยนะครับจากเมืองลับแลนะพี่ๆนะ ตอนนี้เขากำลังเดินตามผมลงมาอยู่ข้างหลัง นี่เลยพี่ๆดูขวานเขา โหเหน็บเอวไว้อย่างเท่เลยนะ
ในใจสร้างที่อยู่ไกลเนี่ย
ฮะสีละ
ในสร้าง
ได้นะเขาบอกว่าทำ
นี่นะ เออ มันนี่นะ
เออ
มันมีที่
พี่ๆเขาจะกลับขึ้นไปแล้วนะพี่ๆนะ
ตายไกลสร้างเดี๋ยวอ่ะ
เออ
มันนี่ชี
ก็บอกว่าให้ทำ อันนี้ใหม่ให้เขาทีนะเผื่อแบบ เขาจะให้ อะไรไม่รู้นะเขาบอกเมื่อกี้นะ เนี่ยเขาบอกให้ทำศาลาอะไรให้เขาใหม่ดูนะ ศาลพระภูมิตรงเนี้ย เขาบอกให้ทำใหม่พี่ นี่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  ผมไม่เจอโจรป่าเลยนะวันนี้ มันจะไปรักษาตัวหรือเปล่าไม่รู้พี่พี่เมื่อวานมันก็โดนผมเล่นงานไปเหมือนกันนะ ก็บอกว่าให้ทำศาลพระภูมิให้เขาใหม่นะเผื่อ แบบว่าเขาจะมีอะไรจะให้นะเมื่อกี้เขาบอกผมนะ เขาพูดเองเลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผม กับโน้ตจะลองมาทำให้เขาดูใหม่นะพี่ๆเราจะทำให้เขาด้านบนนู่นเลยนะครับจะไม่ทำตรงนี้แล้วนะ เพราะว่าไอ้โจรป่าเนี่ยมันเห็นแล้วนะพี่ๆนะ แต่ว่าผมไม่เจอองค์พระที่ โน้ตตั้งไว้เลยนะครับอยู่ไหนไม่รู้นะ ไม่เจอเลยนะพี่ๆเหลือไอ้โจรป่ามันขโมยไปหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคนะพี่ๆนะ ผมก็คิดว่า วันนี้คงจะไม่เจอโจรป่านะ เจอแต่ว่าได้เจอนักรบในเมืองลับแลนะคือถือว่าโชคดีมากๆของผมเลยนะ ไม่นึกว่าจะมาเจอด้วยตัวเองเลยนะพี่ๆนะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะออกจากป่าแล้วพี่ๆนะ เดี๋ยวลองหาดูรอบๆก่อนเผื่อเจอ ร่องรอยของพวกโจรป่านะพี่ๆนะ ไม่มี ผมมาเจอเขาครับ กิ้งกือพี่พี่ กิ้งกือนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันเหมือนคนมาอยู่นะพี่พี่นะ นี่นะ เพราะว่ามันโล่งมากเลยนะครับเหมือนมีคนมาอาศัยอะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนมาอยู่จริงๆหรือเปล่านะนี่ผมสันนิษฐานลองดูนะ แต่มันโล่งแล้วก็แห้งนะครับตรงนี้ ถ้านอนเนี่ยนอนได้นะพี่ๆหลบฝนเนี่ยได้อยู่นะ เพราะว่าหินเนี่ยมันขึ้นไปทางนี้นะ โอเคพี่ๆผมจะออกจากป่าแล้วนะครับลงเขาแล้วนะ ก็ วันนี้ได้เจอนักรบเมืองลับแลถือว่าเป็นบุญของผมนะเพราะผมไม่คิดว่าจะมาเจอด้วยตัวเองนะพี่ๆนะ มันเอ่อเขาเนี่ยน่าจะออกมาตามล่าโจรป่าแหละคนที่มาทุบศาลเมื่อวานนะครับเหมือนเขาจะไม่พอใจนะ วันนี้อาวุธเขาครบมือเลยนะครับพี่ๆ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางกลับก่อนนะเดี๋ยวผมจะขึ้นมาดูเรื่อยๆนะพี่ๆก็ไว้พบกันคลิปหน้าดีกว่านะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ